นี่คือรีโมทที่จะปิดการทำงานของมนุษย์ดัดแปลง ใช้มันใกล้ๆพวกนั้นนะ อะไรกัน เป็นไปไม่ได้ ระวัง รีโมท ได้ละ มันฆ่าพวกนั้นได้เลยเหรอ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะ ใช้ใกล้ๆพวกนั้นเท่านั้น อย่าเข้ามาใกล้นะ ไม่งั้นฉันจะทำลายโลกนี้ซะ นายว้าไปหาเขาได้ไหม ไม่ได้ ฉันต้องจับพลังของเขาให้ได้ก่อน แล้ว18อยู่ไหน โอ้หวังว่า16จะไม่ขึ้นสนิมนะ มันพังแล้ว มันไม่ได้ออกแบบมาให้โดนเตะและจมน้ำซะหน่อย เราตายแน่แล้ว เหมือนมันจะได้ผลยังไงอย่างนั้นแหละ พวกแกมันจะมากเกินไปแล้ว ตายซะให้หมดนี่เลย ฆ่าเราก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ฉันส่งแผนสร้างรีโมทไปให้บรรดานักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกแล้ว อีกไม่กี่วันพวกเขาก็จะสร้างรีโมทที่ใช้งานได้กลายเป็นไม้ได้ นี่คือจุดจบของพวกแกแล้ว งั้นเราก็ต้องฆ่านักวิทยาศาสตร์ให้หมดทุกคนเดี๋ยวนี้ พวกมันเผยธาตุแท้ออกมาแล้ว ไม่ อย่าเป็นอาชญากรเลย 17 นายเคยเป็นคนดี นายไม่เคยฆ่าคนหรือสัตว์เพราะความสนุก พวกมันฆ่าเราได้ทุกเมื่อ แต่เราไม่อยากทำแบบนั้นสักหน่อย ถ้านายไม่อาละวาดฆ่าคน เราก็จะไม่ยุ่งกับนาย และถ้าอยากสู้จริงๆ ฉันมั่นใจว่าซุนโกคูจะรับคำท้าได้ทุกเมื่อ แน่นอน ขอเวลาให้ฉันฝึกอีกนิด แล้วจะได้สู้ตัวต่อตัวอย่างเต็มที่เลย สัญญา พวกมันโกหกแน่ 17 พวกมันไม่มีวันปล่อยเราไป หลังจากที่เราทำร้ายพวกมันจนเกือบตาย ฉันนึกว่าดร.เกโร่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกเรากับพวกนายหมดแล้วซะอีก โกคูยังปล่อยให้เบจิต้าแล้วก็พิกโกโลมีชีวิตอยู่ ทั้งที่ตอนนั้นพวกเขาขู่จะทำลายโลกทั้งใบเลยนะ ชิ นั่นสิครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบไม่ได้ ถ้าเบจิต้าโมโหเมื่อไหร่ ฉันก็ยินดีช่วยพวกนายสู้กับหมอนั่นนะ การต่อสู้วันนี้มันสุดยอดมาก ฉันอยากสู้ด้วยอีกจัง มาต่อสู้กันพรุ่งนี้อีกสักแมตช์ได้ไหม อ่ะ โอเค ดีใจจังที่เราได้เป็นเพื่อนกันแล้ว เฮ้ย อย่ามาแตะต้องตัวเขานะเฟ้ย แล้วสักวันฉันจะฆ่าซุนโกคู มนุษย์ดัดแปลงยังคงอยู่ที่นี่ โกคู เบจิต้า และ 17 ต่างก็ชอบการเป็นคู่ซ้อมต่อสู้กัน ไม่นานนัก มนุษย์ดัดแปลงก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคน ท้ายที่สุดกลุ่มทั้งหมดก็เริ่มเข้ากันได้ดี พอแล้วยอมแพ้ก็ได้ บ้าจริง ตอนนี้นายเก่งกว่าฉันแล้ว ก็เพราะการฝึกของนายไง นายผลักดันฉันให้ไปไกลกว่านี้เสมอ เบจิต้าต้องอิจฉาแน่ๆ ฮ่าฮ่า ทรังกลับไปยังยุคของเขาพร้อมกับรีโมทตัวใหม่ที่มีระยะทำงานกว้างขึ้น เพราะมนุษย์ดัดแปลงของเขายังแข็งแกร่งกว่าตัวเขาเอง และพวกนั้นก็อยู่บนเส้นทางของความชั่วร้ายเกินกว่าจะหันกลับได้แล้ว คลิก แต่ก่อนที่เขาจะได้บอกเพื่อนๆ เซลล์ก็ปรากฏตัวและฆ่าเขาซะก่อน เซลล์ใช้ time machine แต่ย้อนเวลากลับไปไกลกว่าเดิม และเพราะแบบนั้นเขาจึงสร้างไทม์ไลน์อีกอันหนึ่งที่มีเรื่องราวแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ไทม์ไลน์ที่พวกเราทุกคนรู้จักกันดี